สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Pichaporn Sathitpornbunphot อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดประชารังสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี วันนี้หนูจะมาขับร้องบทเพลง สาวนครชัยศรี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยได้ไหมคะ นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี เสียงครวญเพลงบรรเลงร้อง พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นสุขี พี่ลืมแล้ว หรือเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่สุขีอยู่ทุกวี่วัน แสงตะวันไม่ทันลับตา พี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฟังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโอ ที่เคยว่าหวานกลับคืนคงไปแล้วหรือนั้น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิตเห็นดีแล้วหรือ จึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มี แน่นอน คิด ทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี ทบทวนใครครวญสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดีฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี